สวัสดีค่ะพี่น้อง Happy Mother's Day tomorrow เนาะเออมืออื่นมืออื่นมืออื่นมากค่ะมาค่ะ น้ำตาลแป๊บก่อนนะคะ อ๋อ มาค่ะพี่น้อง เทวดาซื้อมาเฮอวันแม่ ดอกไม้ อืมแต่ว่าบ่ต้องซื้อดอกเสียเงินเสียดายเงินเนาะ เออนั่นแหละ แล้วก็มีตีนหมูพี่น้องเอามาแต่ละเธอฮะ เธอละ สองสามโตเนาะ แปะแปะตีนกับสองโตเนาะเออขนาดมาเฮอว่ามันมีหลายแล้วอือหืออันทั้งหูหมูทั้งตีนหมูเนาะพี่น้องแล้วก็ มีมะเขือซื้อมะเขือเปาะมาเฮอแม่มีห้าหน่วย มะเขือ เออ <laughs> มะเขือเปาะเออแล้วก็อันมะฮุ่งมะฮุ่งก็ซื้อมาเฮอแม่ฮะว่าบ่ต้องซื้อดอก เพราะเฮาก็ต้มตำโฮสวีทแล้วก็ตำมาแตงมันมันก็ มโนเอาแล้วก็แล้ว อันนี้มันแพงมันจักสักปอนด์มันเป็นเจ็ดปอนด์ บ่แม่นอันเจ็ดปอนด์นี่ เจ็ดปอนด์เออบ่แม่นเจ็ดปอนด์เห็นว่าผิดอัน ห้าปอนด์เนาะสี่ห้ายี่สิบแม่นบ่ล่ะ เออสี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นแปดสี่สามสี่สองสี่สี่หกสี่ห้ายี่สิบบ้านเท่ากับสองร้อยบาทแม่นบ่ละหน่วยนี่นะเออแล้วเพิ่นก็ซื้ออันแม่หยังแม่มักกินอันกุ้งดิบเพิ่นก็ซื้อกุ้งมาให้แม่นำอืมนั่นแหละแล้วก็อัน <laughs> อันแม่หยังนะ อันกระปูกระปูกระปู อันดองแล้วก็กินดิบ แกมไซเดอร์เฮาเออเพิ่นซื้อมาแล้วก็ปลานิ่นกับแพ็คหนึ่งแต่เพิ่นเอาเมื่อแล้วสองโตเออ ซื้อมาห้าโตเนาะแพ็คหนึ่งเนาะเออ นั่นแหละ เพิ่นก็เอาเมื่อสองโตค่ะว่าเอาเอาแบ่งเมื่อกินเพราะว่าเฮากินผู้เดียวเฮาก็บ่ได้กินหลายดอกเออกระปูนี่ถึกใจมากก็สิดองเนาะก็สิต้มน้ำเกลือไว้มื้ออื่นให้มันเย็นแล้วก็สิดอง เอออันนี้ก็เอ็ดกุ้งแช่น้ำปลากิน มาหุ่งกับพูนบ่แม่นสิได้เป็นสองอาทิตย์เอาเท่าละน้อยเนาะพี่น้องเออเลาะกาบกะบ่ต้องเลาะเฮอมันอัน อ้อค่ะ อ้อแน่มีอ้อแน่นะเนาะของมันแพงเนาะพี่น้องแล้วก็ตีนหมูน้ำนี่แหละก็สิไปเสิร์ฟช่องแข็งไว้เนาะพี่น้องอืม นั่นแหละแล้วก็มาเขืออืม มาเขือกับ อันเจ้าของหาสิกินข้าวปุ้นมื้อแรงผู้บ่าวกินแล้วล่ะ กินโรสพอกแล้ว อืมเทวดาก็มากินน้ำน้อยนึงอืม นั่นแหละ เอาของมาเฮอแม่ อืม เอาของมาเฮอนางงาม <laughs> นั่นแหละกระดอกไม้นี่แหละพี่น้อง โอ้ยเนาะอืม ยังว่า แค่เบอร์ไม้เบอร์หนึ่งก็เฮาก็ดีเจอได้เนาะลูกเฮาว่าเฮอแมันบอกอืมบ่ได้ว่า เอาแบบดอกไม้สวยหรูอลังการฮื้อ เบอร์ไม้เบอร์หนึ่งเฮาก็ดีเจอแล้วเนาะพี่น้องแม่นบอกอืม นั่นแหละก็แต่เฮอลูกเตาเฮอเฮาบ่ได้เยอะได้หยังกับลูกเตาแม่นบ่ อืม ก็มา <coughs> ก็มาอยู่นี่ก็เพื่อครอบครัวบ่ได้ว่าเพื่อเจ้าของ เจ้าของบ่ได้มีหยังก็บ่เป็นหยัง เฮามีความสุขทางใจแม่นบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ได้น้ำจันแล้วสองแก้วนะคะ <laughs> ก็เลยว่าดูหอมม้วนนะคะเนาะพี่น้องมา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  กินต่อค่ะ ไปอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนไปทำงานกับโมนพี่น้อง อืม แต่งาน บ่แม่นว่างานยากงานง่าย คืออันเฮาไปทำงานอันเย็บกระเป๋าเนาะมันมันมันสิต้องรับผิดชอบหลายเย็บแต่ละเข็มแต่ละเข็มแต่ละเข็มแม่นบ่อันนี้ผัดแพ็คของแพ็คของ เอาจำนวนเฮาแพ็คก็ดีบ่เอ็ดของแตะมันก็โอเค ง่าย อืมสบายสำหรับเฮาโอ้ยบ่มีปัญหา อืม ไปไถนาคือควายนี่ก็ยังไปเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่อืม นั่นแหละไถนาไถนาว่าพื้นไถนาคือควายนี่ก็ยังบ่มีปัญหาเนาะพี่น้องมีความสุขอืม แนวใดมีความสุข แบบว่า คือ บ่ต้องคิดว่าลำบากเนาะเออถ้าถ้าเรามีความสุขกับการทำงานของเรามันก็สิมีความสุขเด้อพี่น้องมันสิ enjoy เด้อยากไปตื่นมาฮู้หน้าที่เจ้าของแม่นบ่ล่ะก็โอเคเนาะน้องเว้ามาม่อยกันเนาะ <laughs> นะคะ อืมนั่นแหละ ก็นั่นแหละ ก็เจ้าของก็สิกินข้าวปุ้นเนาะอืมก็เว้าเว้าให้ฟังว่าเทวดาซื้อมาเฮ้อว่าบ่ต้องซื้อมาเฮ้อแม่ดอกเก็บเงินไว้โลดกินหยังก็กินไป เออตำมักแตงตำอันนั้นอันนี้ก็คือตำมะฮุ่งแล้วก็แล้วบ่ต้องคิดหลายอืมกินหยังก็ กินแทนเนาะกินขนมปังกินหยังก็อิ่มท้องคือเก่าเออบ่แม่นว่าโอ้ยอึดเยอะจนว่าหิวปานนั้นบ่บ่แม่นว่าอึดเยอะพี่น้องอืมซื้อทางกินอยู่อย่าซื้อเพิ่นก็ได้เออ จะกินหยังกินได้หมดนั่นแหละแต่ว่าเฮาเฮาก็พึ่งสะบอน นำเจ้าของนำ ก็เว้าอยู่ดอกคือว่ากินแนวแซ่บนำโนแบบขึ้นหอทางบ้านได้บัดนี้เออเขาก็กินของเขา ดีอยู่แล้วแหละแต่เฮาก็คิดนะนะคิดเสิร์สมัยยังน้อยเฮาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ น้ำจันแป๊บนะคะ อร่อยชื่นใจเอาคลิปนี้ไว้จำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ว่าเฮาเฮาอันลงในเฟซเนาะว่าเฮาได้งานแล้วขอบคุณทุกกำลังใจคอมเมนต์มาหลายดีเจอน้ำเฮานะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมกดติดตามเจ๊เกไซเดอร์หรือว่าสาวสกลคนขยันนะคะ คลิปนี้ไว้สำนี้เนาะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นั่นแหละเพิ่นได้นำและเพิ่นสิเว้าโนฮอร์โมนนะคะ <laughs>